สวัสดีครับสวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มีนะครับผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านมอบกล้วยนะครับให้กับ น้องๆช้างนะครับรวมทั้งหมดนะครับ42เชือกนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณอ๋อยนะครับคุณอ๋อยแล้วก็คุณแม่ลำดวนนะครับแล้วก็ท่านดร.ชยนันท์นะครับท่านได้มอบกล้วยในวันนี้นะครับจำนวนครึ่งตันนะครับ ครับแจกน้องๆช้างนะครับรวมทั้งหมด42เชือกนะครับได้ทันในวันนี้นะครับ อ๋อเย้ยไอโฟน
โอ้ยพรเป็นไง
ไอพรไอพร
จ้าสวัสดีค่ะก็ขออวยพรให้พี่ๆแม่ FC ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะ
ครับผม <laughs> ครับครับผมครับอ่ะ แจกน้องช้างเลยครับเอาให้คุณตาแทนก่อนนะครับช้างตกงาน8เชือกนะครับ
ครับเรียงแถวครับเรียงแถว
คุณตาแทนมาก่อนเลยนะครับ
ตาแทนขอบคุณ FC นะเน่พญาแทนเบาดี
ครับผม
มาพญาแทน
พรด้วยพรเนี่ย
คุณ FC ผมดีใจมากเลยที่ได้กล้วยมาเลี้ยงช้างวันนี้นะครับ
ครับ
ท่านผู้ใจบุญทุกท่านเลยครับวันนี้ดีมากเลยได้
ทานกล้วยของหวาน
ตัวละ2เครือนะครับดีใจมากนะครับขอบคุณครับ
ครับเอาลงให้คุณตาเลยครับ8เชือกนะครับทั้งหมด
เชือก
นั่นแหละคือร่วมกัน8นั่นแหละ
8
สอง
ตัวละมัน สาม
นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณพี่อ๋อยนะครับแล้วก็ คุณแม่ลำดวนนะครับท่านดร.ชยนันท์นะครับที่ได้ส่งมอบกล้วยนะครับให้กับน้องๆช้างนะครับ ได้ทานในวันนี้นะครับ
เราทุก
ห้า
หก
ห้าแล้วมั้ง
หก
อย่าตัวอย่าทุ่มดะ ผสมเคลียร์ตัวนะ
8ตัวครับ
เอาอีก2เครือ
2เครือบ่
โอ้
8 8 16เมนติ16เครือบ่เมนติมันเท่าไหร่
เนี่ยเอามาน้ำมือน่ะ
โอ้โหเอามาน้ำมือ
น่ะจะสั้นมัน
ครับผมไปแล้วนะครับ นะครับช้าง8เชือกนะครับไปแล้วนะครับ
ได้แล้ว
ครับผมครับ
ขอบคุณมากนะครับ น้องที่ต่อยเด้อ
เอาวันนี้ซ้อนด้วยของ กุมารทองด้วย
ก็ถูกแล้ว
เดี๋ยวเตรียมรถ10 ล้อไว้ให้ครับ ออกทางไหนครับ ออกกองไหน
อ่ะผู้ใด ครับมาต่อเลยนะครับมาต่อเลยนะครับ
ครบแล้วมั้ง
อันนี้ของ น้ำพุนะครับน้ำพุ
อันนี้คือของน้ำพุกับแม่น้ำอ้อยนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ4เครือนะครับ
ให้มันจะได้นอนได้นอน ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะ
ขอบคุณครับ
จะถือว่าอย่างนี้
เขามาได้
ของ
<laughs>
เดี๋ยวนะบ่ได้เดี๋ยวบ่ได้
อันนี้คือสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณแม่อ้อยนะคะ ที่มอบกล้วยนะคะ ให้น้องช้างนะคะน้องช้างตอนนี้เป็นครอบครัวของครอบครัวพังออมสินค่ะ
แม่อ๋อยแม่ลำดวน
นะคะ ก็มีน้องทุ่งกุลานะคะ แล้วก็พี่ออมสินนะคะจำนวนเชือกละ2เครือนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปให้พ่อใหญ่เลยเด้อ
ขอบคุณแต่เขาก็พอ
อ่ะควานครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนเป็นคิวเดี๋ยวของใครนี่
เอามาเป็นคิวนะมาเป็นคิวเนี่ย
เป็นยังก็เป็น
ไปไหนก่อน
มีได้ทุกคนมีได้ทุกคน
แปดแล้วมั้งแปดแล้ว
ครับครับ
ครับ นี่ครอบครัวน้องตันหยงนะครับนะครับ
ขอบคุณครอบครัวของตันหยงเนาะ
ครับผมครับครอบครัวน้องตันหยงนะครับ8เครือนะครับ8 4เชือกนะครับ
ขอบคุณนะครับจากแก้วใหญ่นะครับ
ครับ เขียวใหญ่บ่ พลายเขียวใหญ่เนาะ
ติดตามมาจากไหน
ขอบคุณครับจากพายทองคำครับผม
ครับ
ตัวครับ
ไหนรถอาทิตย์ทัวมา ข้าวมาเอาผักกูจะไปเกี่ยวหญ้า
ตัวต่อไปครับตัวต่อไป
เอารถเขามาเอาเถิดกูสิไปนั่ง
ปาหน้านะ
เขาพี่นั่งหน้า ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว โมเจ เจกับแม่
ค่ะไปเอาไปเกี่ยวหญ้า
เดี๋ยวก็ว่าไว้เขาเขาจะว่า
ขอบคุณมากนะครับผมของแม่น้อยกับทางเจเจนะครับขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ นี่ก็ครอบครัวไพแบงค์นะครับไพแบงค์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีเมตตานะครับขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวของอาทิตย์ผู้สอง
ก็แจกจ่ายนะครับเกือบหมดแล้วนะครับแม่ๆครับเกือบหมดแล้วนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ85หวีนะครับ แจกจ่ายน้องๆช้างนะครับ42เชือกนะครับ ก็จะได้คนละ2เครือ2เครือนะครับแม่ๆครับ
เอ๊ะ สามี
เอ้า
เออ นี่ละของมึงอ่ะที่กูนี่
แม่นบ่อาจารย์
โอ้ ของมึงเนี่ย ไอ้ทองพูนนะคะ
ครับ ของคุณยายทองพูนนะครับ ช้างชรานะครับ แม่ๆ ครับ ช้างชรานะครับ ครับ
ก็ขอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ไป <laughs> เออ
พูดไปเลย
หกเครือ หกเครือ
ไป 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 ไปเลย เพื่อใครไปตัดเอาอยู่นี่
เหลือของผู้ใดอีก
เหลือของใครอีก
เจไปแล้ว น้ำผึ้งตันหยงไปแล้วเนาะ อะไรมาไปหมดแล้ว
เหลือของใครอีก
เหลืออยู่ใน
ขีด
เลย ก็ไปหมดแล้ว
ไปขีดเลย ขีดมาแล้ว ขีดมาแล้ว
ก็ไปหมดแล้วไง
เอาไปแล้วก็ไม่ขีด สภาพก็ไปแล้วเด้อ
ตอนนี้นะครับก็เหลือของน้องทองอินนะครับ น้องทองอิน
ผู้ใดอีก อันสั่งไปเรียกเด้
นั่นแหละของพระเดชพระท่านได้ลงไปน่ะ ก็คือกล้วยมันเหลือ
เขียนไปแล้ว
ไอ้ปอไปนี่ ปอไปนี่
เออ นี่แหละ นี่
อ่ะ คือมือนี่มีนักยูทูบเบอร์แล้ว เอ้า ขอบคุณ FC นะ
ยังคือได้อันนี้
ครับ น้องทองอินนะครับ พ่อควานน้องทองอินนะครับ
เอาไปเรียกบอก ไปเรียกสี่โต๊ะ สี่โต๊ะ
เกิน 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 เชือกละสอง เอามา
ก็ขึ้นนี่นะ
เออ
อันนี้เด้ นี่ นี่ พี่นี่ นี่
มีการจับขึ้น
พี่นี่ดิ
เน่งเอาไว้นี่ คันเน่งบ่มารับก็บ่ได้
เอาไป
เอาลงมานี่
ไปแล้ว บ่ต้องดอก
เปิดได้แน่ เปิดแน่
ก็หมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่นะครับ ครอบครัวพังออมสินนะครับ แม่ๆ ครับ เหลือแต่ครอบครัวพังออมสินนะครับ อ่ะ มีอะไรจะฝากแม่ๆ ไหมครับ
ครับผม ครับผม ผมก็ในนามตัวแทนของนะครับ พี่น้องชาวช้างของบ้านขุนเจทองของเรานะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณแม่พระทุกๆ ท่านเลยครับที่นะครับมอบอาหารช้างนะครับผมเป็นกล้วยนะครับ มอบอาหารช้างเป็นกล้วยเลยนะครับ หวีใหญ่ๆ เลยนะครับผม เพราะว่าน้องช้างของเราก็อย่างว่าแหละครับ ช่วงวิกฤตนี้ก็นะครับ ผมดีใจครับ ดีใจที่มีนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาช่วยนะครับ เป็นอาหารช้างเป็นกล้วยนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านเลยครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้นะครับบารมีช้างสารจงปกป้องคุ้มครองนะครับแม่ๆ FC ทุกๆ ท่านเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไป ขอบพระคุณมากๆ ครับ
ครับผมนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ทั้งสามท่านเลยนะครับ ก็พี่อ๋อยนะครับ แล้วก็คุณแม่ลำดวนนะครับ แล้วก็ท่านดร.ชัยนันท์นะครับ ที่มอบกล้วยนะครับ ให้กับน้องๆ ช้างทั้ง 42 เชือกนะครับ ได้ทานในวันนี้นะครับ วันนี้ก็พ่อพันธุ์นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องไพศรีดอคำด้วยนะครับ สวัสดีครับ